รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมโควิด สิบเก้า ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ไขนะคะ ก่อนออกจากบ้านไม่ลืมสวมหน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือให้บ่อย หลีกเลี่ยงพื้นที่แออัด เป็นแนวทางการป้องกันค่ะ และที่ลืมไม่ได้นะคะ คือเรื่องราวของคุณปรีชาอินทาคม ผู้ซึ่งได้เรียนรู้ศาสตร์ศิลปะไทย และการฟันดาบสมัยโบราณ จากคุณสมชายอาสนจินดา อดีตศิลปินแห่งชาติจนกระทั่งโรงละครปิด เพราะโทรทัศน์เริ่มเข้ามามีบทบาทครูปรีชาจึงได้ออกมาทำธุรกิจส่วนตัวแต่ไม่ประสบความสำเร็จมากนัก เลยนำความรู้ที่ได้รับนั้นออกไปถ่ายทอดให้กับเยาวชน เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ห่างไกลยาเสพติด และยังเป็นการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่ หัวใจความเป็นครูผู้มีแต่ให้นี้ทำให้ครูปรีชาอินทาคม ได้รับรางวัลประชาบดีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสองไปติดตามเรื่องราวของพ่อพิมพ์ผู้ใช้วิชาดาบปราบยาเสพติดท่านนี้กันเลยค่ะ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งนะ สอง สาม
ก่อนที่ผม
สี่
จะมาเป็นครูดาบ
อีกครั้งหนึ่งให้ไวกว่านี้เร็วเร็วกว่านี้หน่อย
อย่างทุกวันนี้ ก็ต้องย้อนกลับไป เมื่อห้าสิบปีที่แล้ว
เออน่าอยู่ไปก่อน เดี๋ยวเรื่องงานอ่ะค่อยกันทีหลัง
ขอบใจนุ้ย โอ้โห ห้องสะอาดเหมือนกันนี่หว่า
โธ่อยู่ๆไปเถอะ
มึงนั่งทำอะไรวะ
กูนั่งเขียนบทละครว่ะ
ขอดูได้ปะ
ก็มาดูสิ
โอ้โห นี่เขียนไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ย
เออน่าขอเขียนก่อน
เบื่อว่ะ เขียนทั้งวันเลย เฮ้ย ขอตามไปดูละครด้วยได้ปะ
เฮ้ย ขอเขียนก่อนอย่าเพิ่งยุ่ง
โอ้โหแค่นี้เอง ขอตามด้วยได้ปะ
เฮ้ย อย่าเพิ่งขอเขียนก่อน
ยังไม่มีงานทำเนี่ยขอไปด้วยฮะนะนะ
เออ
เฮ้ยพรุ่งนี้ได้ปะพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้
เออ ขอเขียนก่อน พรุ่งนี้ก็ได้
โอ้
เราต้องเริ่มมองหา
สาม
เส้นทางที่จะเดิน
สี่ กลับที่เดิม ต่อไปทำเองนะครับสี่จังหวะ พร้อม เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่
โอ้โห
เดี๋ยวต่อไปจะทำตามครูนะครับ เตรียม
ที่นี่เหรอวะโรงละครอะ
เออ ที่นี่แหละโรงละคร
พร้อม
เป็นไง
สุดยอดเลยว่ะ
สี่จังหวะ เริ่ม
เออ
หนึ่ง
เดี๋ยวดูไปก่อนนะ เดี๋ยวขึ้นไปคุยงานก่อน
สอง
เฮ้ย
สาม
ขอบใจมากนะเว้ย
สี่
ไม่เป็นไร
กลับที่เดิม พร้อม เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ กลับที่เดิม ดีมากครับ อีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ย เดี๋ยวดูไปก่อนนะเว้ย เดี๋ยวขึ้นไปก่อนพอดีมีประชุม
ได้ได้ได้
สี่เตะขาดึงดาบออกอยู่คุมลำลง นับห้าหกเจ็ดย่อตัว สวยงามขออีกทีนึง อ่ะวันนี้คงพอแค่นี้แหละ อ่ะเสร็จแล้วเอาดาบไปเก็บครับ
สวัสดีครับครู
สวัสดีครับ
ผมปรีชานะครับ ผมเห็นแบบครูสอนท่าแบบชุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยครับผมสนใจมากเลยครับอยากรู้ว่ามันคืออะไรครับ
เขาเรียกว่าดาบสองมือเป็นดาบไทยโบราณ
งั้นผมขอฝากตัวเป็นศิษย์ได้ไหมครับ
อยากจะฝึกดาบสองมือเหรอ
ครับผม
อืม เอาลองดู
จริงนะครับครู
จริงสิ
ขอบคุณมากนะครับแล้วเริ่มมาไหนดีครับ
เอาตอนนี้เลยดีกว่าไปรับดาบด้านหลังมา
ได้ได้ครับได้ครับ ยังไงต่อครับ
เราก็ต้องมุ่งมั่น ที่จะทำมัน
ข้อมือยืดแล้วนะอ่ะต่อไปเตรียมตั้งดาบ ตั้งดาบนะขาซ้ายไปด้านหน้า ดึงดาบซ้ายฟันดึงดาบขวาสั้นหู ดึงดาบขวาฟันดึงดาบซ้าย ดาบ พลิกดาบ ดึงกลับหัว หนึ่งตีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดกลับที่เดิม
เรา ต้องไม่หยุด เรา ต้องสู้ และไม่ยอมแพ้ แม้จะมีอุปสรรค
เฮ้ยปรีชา เก่งขึ้นมากจริงๆเลย
ขอบใจ
เป็นครั้งแรกเลยเนี่ย
ดิฉันจะจำไว้ว่า สังคมทุกวันนี้จำเป็นต้องสวมหน้ากากเข้าหากัน ต้องสวมหน้ากากเข้าหากัน
เฮ้ย ปรีชา เราไปก่อนนะ
ครูขอโทษนะ แล้วเจอกัน
ขอบคุณครับครู
พี่ครับ ที่นี่ใช่ที่สอนวิชาดาบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ พี่นี่แหละครับคนสอน สนใจเหรอครับ
ใช่ใช่ครับ
เพราะการที่เรายืนหยัดที่จะสู้ รางวัล จะทำให้เรายิ้มได้
ดี อีกรอบ
เดี๋ยวใครถือธงใครถือหอกถือง้าวอะไรมีหมด